นี้ผมพี่เท่รวยรวยนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่วัดท่าไม้นะครับตอนนี้ อีกสักครู่เราก็จะพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในแล้วก็บริเวณของวัดนะครับซึ่ง ขณะนี้ก็เป็นเวลาสามโมงเย็นแล้วนะครับก็ผู้คนก็ยังเข้ามากราบสักการะนะครับที่วัดท่าไม้นะครับยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยดีกว่าครับ นะครับผมพี่เท่รวยรวยนะครับตอนนี้ผมพาเข้ามาอยู่ในวิหารนะครับของวัดท่าไม้นะครับบรรยากาศด้านในก็สวยงามนะครับ ก็ใครที่แวะแวะเวียนผ่านไปผ่านมานะครับก็ขออยากให้เข้ามากราบสักการะนะครับในวิหารแห่งนี้นะครับซึ่งสวยงามมากนะครับผมก็และทีมงานครับเดี๋ยวให้ให้ทีมงานผมนะครับแผนกล้องมาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในกันนะครับ
ขยับมาตรงข้างหน้ายายนิดนึง มานั่งหน้ายาย ก็กลายเป็นขาแม่ไง ขาแม่อยู่กับจับ ไปนะแม่ยื่นหน้ามาอีกจับ